ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้มสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
เห็น เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้จะชัดไหมเนี่ย
ไม่ต้องบอกให้ดูนะดูเองได้
พกตามาด้วยเหรอ
พกตามาด้วยสิ
ว่ายังไงท่านขุน
นิดหนึ่งข้าขอเปิดงานเทศกาลแข่งเรือเอ่อแลนลี่มาราธอนนานาชาตินะบัดนี้ นี่
ตอน เทศกาลแข่งเรือนานาชาติตอนจบ
ไม่ขอไปด้วยนะ
เอาละครับทุกคนสู้ๆนะครับอืม
ได้เลยได้เลย
สู้ๆนะสู้เขา
ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเชียร์ใคร
เอาเลยเอาเลยเร็วเข้า เร่งฝีพายเข้า
แบบนั้นแหละดีดีนับตามจังหวะนะอ้าวหนึ่งสองฮึบ
หัวเราะเร็วลูกเร็วลูกเฮ้ยเจ้าสองแม่ลูกคนนี้มาได้ยังไงเดี๋ยวว่าไม่อยากกลับยุคปัจจุบันไง
ฉันได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้สิงานเนี้ย
เอ้าทุกคนอย่าเสียสมาธิสิครับช่วยกันพายตามจังหวะต่อเอ้าฮึบ
เร็วค่ะลูกขาเร็ว
โกเฮงเอียงพายสี่สิบห้าองศาไปทางเจ็ดลิบดาเหนือเจ๊ไฝทำมุมสามสิบองศาพัดฝีพายตัดกระแสน้ำไปให้ได้นะพวกเรา
ดังไปซะแล้ว
สบายสบายนะคะนะคะ
นี่แน่ต้องใช้แบบนี้ โจ๊ก
หอเฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอะฮะ
ช่างเถอะยังไงพวกเราก็ผ่านมาได้แล้ว ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เอาละทุกคนไปกันต่อเถอะ
เร็วเข้าไอ้ไอ้เอาผมเออ นี่ ผมไปแล้วนะหรือห้ามไปครับเจ้านายเอ๊ะ เฮ้ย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 
เอียดเอียดเอียด
อะไร
โอ้วอดอะไรกันนี่อยู่กองนี่นะ
จับได้ ไม่ยอมรับสักอย่าง
อะไรนะน่ะเล่นอะไร เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร่งฝีพายหน่อย
เร็วเข้า
โอ้โห คลองนี้คดเคี้ยวยังกับงูเลย
เรือที่มาถึงด่านนี้ต้องใช้ผ้าปิดตาทุกคนที่อยู่บนเรือ ยกเว้นหนึ่งคนไว้คอยบอกทาง
แฮปิดตาแล้วทางหฤโหดแถมมีท่อนไม้แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่รอดก็ยอมแพ้ไป ไม่อยากแข่งก็สองตัวไป
เฮ้ยโอ้ด่านนี้พี่ฝากด้วยนะ
เออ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 ให้ผมเป็นคนบอกทางแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
ดีสิโอนั้นเล่นเกมเก่งเหมาะที่สุดแล้วล่ะ
ขวาหมดครับทุกท่าน
เอ้าหุยเล่หุย
หุยเล่หุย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 
อืมโอ้ เออคือเอออืม ใช่หมิงขอแม่มีแผนอะไรบางอย่างแล้วค่ะคิคิคิงูงี้งูงี้
ซ้ายหมดครับเฮ้ยขวาหมด เฮ้ย
มีอะไร ฮะ
ขวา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 หันหัวเรือไปทางขวาครับ
ขวาขวา ขวาแล้ว
โอ้ยขวาสิขวาขวาขวาโอ้ไม่ใช่ซ้ายซ้ายซ้าย
ตกลงทางไหนกันแน่เจ้านายโอ้ว่าน่าจะทางซ้ายนะ
แต่อ้วว่าน่าจะทางขวามากกว่านะเจ้านาย
ปวดหัวไม่รู้เป็นอะไร พวกลึกก็ต้องไปเลย
คราวนี้ซ้ายครับ
เอาวิ่งเล่วิ่ง เจ๋งมากเลยพี่อ๋อ
ผมเข้าใจแล้วครับคนเราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ต้องเชื่อใจกันนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย
หุยเล่หุยหุยเล่หุย
หุยเล่หุย
เล่หุย
ว่าไม่เข้าใจจริงๆอ่ะเรือของสองแม่ลูกมันแล่งไปอะไรยังไงมีกันอยู่แค่สองคงเท่านั่งเองอ่ะ
นั่นสิแถมยังไปได้เร็วอีกด้วย
โธ่จะมีอะไรก็คงจะโกงตามเคยอีกนั่นแหละป้า หุยเล่หุย
ขอยินดีกับผู้ที่ผ่านมาจนถึงด่านสุดท้ายนี้ด่านนี้ผู้เจ้าต้องหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ณที่แห่งนี้แล้วนำมาให้ข้าถึงจะผ่านไปได้
เอ๊ะไอ้ขุมทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันเหรอเจ้าคะท่านขุน
เย้ข้าบอกได้แต่เพียงว่าขุมทรัพย์นี้ก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเรามีความสุขที่สุดถ้าหามันเจอ
โอ้ค่ะคุณลูกขา
ได้ไหม
ถ้าเจอเลี้ยว
นี่แน่พี่จี
พวกเจ้าแน่ใจแล้วเหรอว่าของเหล่านี้จะทำให้พวกเรามีความสุขที่แท้จริงได้นะ <laughs> ข้าบอกใบ้ให้ก็ได้ว่าสมบัติที่ทุกคนตามหานั้นแท้จริงแล้วก็ซ่อนอยู่ระหว่างการแข่งเรือ
หาจนทั่วแล้วก็ไม่เห็นว่าแถวนี้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่เลยนี่นาจะทำยังไงดีกันล่ะเนี่ย
<laughs>
พวกเราไม่ต้องไปหาอะไรมาแล้วล่ะอาตมาเจอขุมทรัพย์ที่ว่านั่นแล้วขุมทรัพย์แห่งความสุขก็คือความสามัคคีและมิตรภาพของเราทุกคนไม่ใช่เหรือท่านขุน หากพวกเราสามัคคีและมีมิตรภาพอันดีต่อกันพวกเราทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งให้แหนงใจ บ้านเมืองก็สงบสุขท่านขุนก็สบายใจ
อืมแหมถูกต้องนะครับ
หอไม่เจอ
สามัคคี นะ
พวกเราสู้ๆเห็นไหมเส้นชัยอยู่ข้างหน้าโน่นแล้ว
แม่ ไปเลย
ถ้าฉันไม่ได้กลับก็อย่าหวังว่าพวกเธอจะได้กลับไปเลยเฮ้ยดึงหน่อยคุณลูกขาดึงหน่อยอืด น้อยเจ้าของคนแม่ลูกนี่มันน่าโมโหนะเมื่อกี้พวกฉันอุตส่าห์ช่วยบอกคำตอบให้เดี๋ยวมาทำกันแบบนี้ได้
อ่ะพวกเราช่วยกันพายเร็วเข้า
ดึงค่ะคุณลูกขอดึงค่ะไว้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  ไว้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 
แย่แล้วพวกโยมมัวแต่ทะเลาะกันดูโน่นสิหมอกสีรุ้งปรากฏแล้ว
อาตมาว่าพวกเรากลับไปด้วยกันทั้งหมดนี่เลยก็ได้ไม่เห็นจะต้องมาแกล้งกันเลยโยมทั้งสองก็มาลงเรือลำเดียวกับพวกเราเถอะ
หืมไม่ได้ค่ะไม่ได้เดี๋ยวต้องรีบกลับไปก่อนแผนสร้างอภิมหาเมกะโปรเจกต์ที่บ้านคลองพุทธจะได้สำเร็จแบบไม่มีก้างขวางคออุ้ยอุ้ย หลุดปากไป บุจำบึดบุจำบึดหุยเลหุยบุจำบึดบุจำบึดละหุยเลหุย
อุ้ยตายแล้วหมอกสีรุ้งมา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 หมอกสีรุ้ง
ฮะ โอ๊ย หายไปแล้ว
โอ้ยเสียดายจริงๆเลยเมื่อไหร่ไอ้หมอกเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยอยู่แบบนี้เบื่อจะตายแล้วหญิงแม่ ก็ถ้าพวกโยมไม่มัวแต่ทะเลาะกันแบบนั้นป่านนี้พวกเราทุกคนอาจจะได้กลับไปพร้อมๆกันแล้วก็ได้ เฮ้ย
นี่ถ้าพวกโยมรู้จักคำว่าสามัคคี ตอนนี้ก็คงได้กลับไปอยู่ที่บ้านกันแล้วล่ะ
เอาเถอะ อย่างน้อยการแข่งครานี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่าง พวกโยมรู้ไหมว่าท่านขุนเขาจัดงานแข่งเรือนี้ขึ้นทุกปีเพราะอันใด ความสามัคคี ถูกต้องที่ท่านขุนจัดงานแข่งเรือขึ้นทุกปีเพราะต้องการให้ทุกคนได้เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือกันสามัคคีกันให้มากขึ้นเรื่องของรางวัลก็เป็นแค่ของตอบแทนเล็กน้อยเมื่อเทียบกับมิตรภาพและสิ่งอื่นที่เราได้กลับมา อาตมาเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีความบังเอิญแม้กระทั่งการที่พวกโยมหลงมาอยู่ที่นี่หรือการที่อาตมาได้เคยไปอยู่ในอนาคตก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกโยมใจเย็นๆและเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสหน้าที่อาจจะมาถึงเร็วกว่าที่พวกโยมคิดเอาไว้ก็เป็นได้
ง่าย ฮะแบบนี้แจ็คก็ต้องทนเห็นหน้าจะมะอึกไปอีกนานนี่เนี่ยว้ายวัยรุ่นเซ็งเป็ด
เธอพี่แจ๊คทำเป็นพูดดีไปเมื่อคืนใครเนาะที่ร้องไห้แล้วก็แกล้งทำเป็นเงยหน้ามองดูดาวเดือนมันเตือนให้ใจคิดถึง
เดี๋ยวอะไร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 ใครร้องไห้โอ้ยอย่ามาขี้ตู่เลย
ก็ถ้าไม่ร้องแล้วทำไมต้องอาจจะหน้าแดงด้วยล่ะพี่แจ๊ค
เหรอ
ลาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ